สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูจันเจ้า วันนี้คุณครูจันเจ้าจะพาเด็กๆไปรู้จักกับอาหารโบราณสุดพิเศษของชาวมอญที่อยู่คู่กับจังหวัดปทุมธานีมานานหลายร้อยปี นั่นก็คือ ข้าวแช่รามัญนั่นเอง ไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังมีเรื่องราวและคำศัพท์ภาษาจีนให้เด็กๆของคุณครูได้เรียนรู้กันด้วย ข้าวแช่ จิ้นเพ่าหมี่ฟ่าน อ่านตามนะครับ จิ้นเพ่าหมี่ฟ่าน ข้าวแช่รามัญ มีต้นกำเนิดจากชาวมอญใช้ในงานสงกรานต์เพื่อถวายพระได้รับประทานคลายร้อน เดิมทีเรียกว่า เปิงดาด ใช้ในพิธีบูชาเพื่อขอลูก ประเพณีนี้อยู่คู่กับชุมชนปทุมธานีมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว และพิเศษมากตรงที่ปทุมธานีมีสงกรานต์เดือนหกนะครับ สงกรานต์ โพฉุยเจี๋ย อ่านตามนะครับ โพฉุยเจี๋ย การทำข้าวแช่แบบชาวมอญโบราณ ต้องละเอียดมากๆ ตากข้าวตั้งเจ็ดครั้ง ฝัดตั้งเจ็ดหน ขัดเมล็ดเจ็ดรอบ จนได้ข้าวที่เมล็ดสวยงาม นำไปผัดน้ำเย็นแล้วแช่ให้หอม น้ำแช่ข้าวต้องใส่ดอกมะลิหอมๆ อร่อยเย็นชื่นใจเลย ดอกมะลิ โมลี่ฮวา พูดตามนะครับ โมลี่ฮวา เรารู้จักข้าวแช่รามัญกันไปแล้ว มาดูเครื่องเคียงสุดแสนจะอร่อย ว่ามีอะไรกันบ้าง เวลาได้ยินชื่อให้เด็กๆอ่านตามคุณครูหนึ่งครั้งนะครับ ลูกกะปิทอด เจียเจี้ยงฉิว กระเทียมดองผัดไข่ ส่วนโถฉ่าวต้าน ไชโป๊ผัดไข่ หลัวปัวกานฉ่าวต้าน ปลาแห้ง หยูกาน หมูฝอย จูโร่ซือ ไข่เค็ม เฉียนต้าน เห็นไหมล่ะครับ ข้าวแช่รามัญไม่ใช่แค่อาหาร แต่ยังเป็นเรื่องราว วัฒนธรรม และภาษาจีนสนุกๆด้วย เด็กๆ ถ้ามีเวลาว่าง ก็ลองไปดูคลิปคุณครูย้อนหลังได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดี สวีดัต ใจเจียน แล้วพบกันใหม่ครับ